เอวพี่ติดไฟช่วยเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนไปดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่เน็กสกายไดหรือว่าบ่าวเน็กนะผมวันนี้พี่เน็กจะมาสอนทำว่าวจุฬาขนาด 160 เซนติเมตรอย่างง่ายนะผมก่อนอื่นเราต้องเหลาไม้มา 5 ชิ้นนะผมก็คือจะมีไม้อกนะครับผมแล้วก็ปีก 2 อันนะผมแล้วก็ขา 2 อันนะผมนี่อุปกรณ์ส่วนควบก็จะมีดินสอกรรไกรแล้วก็กาวร้อนนะผมไว้ติดนะแล้วก็เชือกมัดนะผมในการเหลาปีกเราจะเหลาปีกนะผมเรียวปลายเหมือนหางหนูนะครับผมทั้งสองฝั่งนะทุกคนนะส่วนหางนะผมก็จะเหลาเรียวปลายเหมือนหางหนูเหมือนปีกแต่ว่าเหลาแค่ข้างเดียวนะผมทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมแล้วมาดูกันว่าพี่เน็กจะมัดยังไงจะเป็นยังไงก็ดูได้นะผมนี่ปลายปีกก็พี่เน็กก็จะเหลาประมาณนี้นะผมเพื่อให้มันเล่นลมเบาได้นะผมเนาะมาดูกันเลยว่าพี่เน็กจะทำว่าวจุฬาขึ้นหรือเปล่านะผมก่อนอื่นเราไปมัดก่อนเลยนะผม let's go โอเคครับผมในขั้นตอนต่อไปพี่เน็กก็จะมัดปลายปีกบนและปีกล่างเข้ากันนะผมโดยการมัดก็จะใช้เชือกนะผมนี่นะก็จะทบแล้วก็ทำเป็นห่วงนะผมจากนั้นก็ไปมัดใส่ปลายปีกนะผมปีกใดก็ได้นะทุกคนนะก็จะมัดสัก2ทบเพื่อให้ความแน่ใจนะผมนี่ก็ดึงดึงดึงอันนี้ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับส่วนพี่เน็กก็จะเอาความสวยงามแล้วก็จะเรียงเส้นนะผมหยอดกาวไป1หยดนะผมเพื่อความแน่นหนานะนี่ก็จะมัดนะผมตัวนี้ต้องกางให้พอดีนะผมเวลากางปีกออกจะได้ไม่หนีบกันนะทุกคนนะนี่ก็ดึงลงมาจากนั้นพี่เน็กก็จะถักนะผมถักเพื่อให้ความสวยงามและก็ความแข็งแรงของ ปีกเวลาโดนลมแรงมันจะได้ไม่แบบ ไม่ขาดได้นะผมนี่ก็จะถักถักถักไปนะทุกคนนะเดี๋ยวพี่เน็กจะถ่ายตอนถักเสร็จให้ดูนะครับผม let's go โอเคครับผมนี่ก็คือการถักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนี่นะก็จะประมาณนี้นะผมงานถักนะก็จะสวยไปอีกแบบนะผมโอเคครับก่อนอื่นพี่เน็กก็จะไปมัดนะผมปลายปีกทั้งสองข้างให้เป็นแบบนี้นะผมนี่เรามัดเสร็จก็หยอดกาวไว้เพื่อความแน่นหนานะทุกคนนะโอเคครับผมพอมัดเสร็จหยอดกาวเสร็จพี่เน็กก็จะตัดส้นเชือกที่เหลือออกนะผมเพราะว่าพี่เน็กจะไม่ใส่หูว่าวนะครับโอเคนะผมจากนั้นเราก็จะมัดปลายปีกอีกด้านหนึ่งให้เป็นเหมือนกับด้านที่แล้วนะผมก็จะมัดมัดแล้วก็ถักไปนะผมส่วนใครจะมัดแบบไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำเลยนะครับส่วนพี่จะมัดแบบนี้นะเพราะว่าพี่ชอบแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมโอเคครับผมจากนั้นเราก็จะมาวัดส่วนไม้อกนะผมพี่เน็กก็จะหาร3ไปเลยนะผมบวกลบไม่เกิน2นะก็ตามสูตรพี่เน็กนะผมส่วนใครจะมัดแบบไหนชอบรูปทรงแบบไหนก็จัดไปตามที่ชอบเลยนะผมส่วนพี่เน็กจะทำแบบนี้นะก็คือเอาไม้อกมาหาร3เพื่อจะได้ส่วนหัวส่วนปีกที่กลางออกแล้วก็จะเป็นส่วนท้ายของตัวว่าวนะผมนี่ก็จะหาร3ได้ประมาณนี้จากนั้นเราก็จะมัดปีกใส่เลยครับผมครับพี่เน็กก็จะมัดปีกนะผมใส่กับไม้อกเลยนะผมนี่ก็จะเป็นปีกบนนะทุกคนนะการมัดปีกใส่กับไม้อกเราจะมัดเพื่อความสวยงามด้วยนะครับผมนี่นะผมก็จะเป็นส่วนที่โชว์นะเวลาเรามัดเวลาเราติดผ้าเสร็จมันก็จะเห็นนะทุกคนนี่ ก็จะมัดประมาณนี้นะพี่เน็กก็จะมัดเรียงเส้นนะผมส่วนใครจะชอบแบบไหนก็จัดไปตามที่ชอบเลยนะในส่วนนี้เราควรคำนึงถึงความแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่รับลมนะผมเวลาว่าวโดนลมนะทุกคนนะส่วนปีกล่างเราก็จะมัดเช่นกันกับปีกบนนะครับพี่เน็กก็จะมัดเรียงเส้นเหมือนเดิมแล้วก็คำนึงถึงความแข็งแรงเป็นหลักนะผมส่วนนี้นะทุกคนนะก็ทำตามใจชอบของแต่ละคนเลยครับคือรูปทรงของว่าวทั้งหมดที่มัดเสร็จแล้วนะครับผมส่วนพี่เน็กไม่ได้ถ่ายการมัดขาให้ดูก็คือกล้องมันตัดเองนะทุกคนนะตั้งไว้แล้วพี่เน็กไม่ได้ดูมันตัดเองอ่ะอันนี้ก็การมัดขานะผมนี่มัดปีกมัดขาก็จะประมาณนี้นะผมพี่เน็กไม่ได้มัดเยอะนะพี่เน็กอาศัยการติดด้วยกาวเอานะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้วัดจากปีกล่างขึ้นมาประมาณ20เซนนะทุกคนนะขาส่วนที่แยกออกจากกันนะก็กะเอาตามความเหมาะสมนะทุกคนนี่การมัดพี่เน็กก็จะมัดประมาณนี้นะผมนี่เห็นไหมก็ชอบใครชอบมันทำตามใจตัวเองได้เลยครับผมนี่รูปทรงว่าวก็จะประมาณนี้นะ พี่เน็กชอบแบบนี้ก็จัดแบบนี้นะมาลุ้นกันว่าจะขึ้นหรือเปล่าโอเคครับวันนี้ขอเบาแล้วนะผมเบาไทยมาโดนเราเก็บกกลิ้นพี่น้อง โอเคครับผมวันนี้สิเป็นการติดผ้านะครับผมนี่พี่เน็กจะติดเป็นลายแบบ ผมสิติดเป็นลายเขียวแล้วก็สี ชมพูอยู่ขอบปีกนะทุกคนน่าจะเป็นแบบนี้นะผมมารอลุ้นกันว่าติดออกมาเราสิเป็นยังไงผู้ใดมาก็ไปทำตามได้นะครับตอนนี้ก็คือติดข้างปีกอยู่นี่ทุกคนจะเห็นภาพเราเห็นว่าก็จะประมาณนี้นะผมนี่ส่วนขาเขาจะใส่สีชมพูกันนะผมนี่ ผ้าล่มนะพี่เน็กใส่เป็นผ้าล่มนะผมผ้าล่มแบบว่าถึงแดดแล้วมันสิตึงนะผมเพราะอากาศเย็นมันจะคล้ายตัวเองนะพี่เน็กมักผ้าล่มแบบนี้นะโอเคครับผมมาติดผ้ากันให้เรียวเลยครับผมเขาจะได้เอาวาล์วลงมาวางถาบเบิ้งนะผมนี่ก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะผมนี่นะผมจัดรูปทรงเราก็จะประมาณนี้ต่อไปเขาจะทำการทาวาล์วนะผมทากาวเด้อพี่น้องเด้อ let's go โอเคครับขั้นตอนต่อไปพี่เน็กจะเป็นการทากาวลงที่โค้งวาล์วนะครับผมนี่ก็คือจะใส่แปรงสีฟันนะผมทาให้ทั่วโค้งวาล์วจากนั้นก็จะแปะลงไปนะผมนี่เอาอย่างทับไปพี่น้องเพื่อให้ตัวโค้งวาล์วมันแนบติดกับผ้ากาวจะได้ติดแน่นนะผมนี่เขาก็จะทากาวแล้วก็พับผ้านะผมพับผ้าแล้วก็จากนั้นพอมันแห้งเขาจะมากรีดขอบออกมันจะได้สวยๆนะครับผมก็สิประมาณนี้นะพี่น้องเห็นว่าพี่น้องนี่เขาก็จะติดไปถ้าฝ้าก็ไปเรียนได้นะผมซ้ำนี่ก็เรียนได้แล้วนะผมพอเอาลงมาค่อยมากรีดขอบออกแต่ว่าพี่เด็กก็จะกรีดออกเลยนะครับผมเพื่อให้ได้ความสวยงามก่อนแลนนะพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการติดกระดาษหัวนะผมนี่พี่เด็กก็จะใส่นะผมใบเลื่อยนะผมนี่ความกว้างของใบเลื่อยนะพี่น้องในการตัดผ่าพับนะมันจะได้พอดีนะผมนี่ทากาวจากนั้นกับพับนะทุกคนนะแนะนำว่าทากาวถิ่มไว้จาก2 นาทีนะผมมันจะได้แบบติดปุ๊บอยู่เลยนะผมนี่เห็นป่ะพี่น้องก็จะทากาวแล้วก็จะติดไปตามที่เขาตัดไปนะผมนี่เห็นป่ะพี่น้องก็จะประมาณนี้นะผมในขั้นตอนต่อไปจะเป็นการกรีดโค้งนะผมกรีดผ่าออกนะผมรอให้กาวแห้งประมาณจาก4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงครับผมนี่ก็จะกรีดออกนะผมกรีดแล้วก็ดึงออกพี่น้องมันจะได้งามๆมันจะได้โชว์โค้งใหม่นะผมถ้าคุณอยากโชว์โค้งใหม่ก็เราใหม่ขัดให้มันดีๆนะผมส่วนพี่นี่ก็เป็นโค้งดำเนาะมันก็จะสวยนะผมนี่เห็นบ่กรีดออกไปแบบนี้นะผมในขั้นตอนนี้ระมัดระวังนะพี่น้องถ้าเกิด ใบมีดมันเปื้อนใส่มือหรือว่ามันเปื้อนใส่ผ้านะผมมันจะอาจจะเกิดความเสียหายได้พี่น้องต้องใส่ความชำนาญแล้วก็ความประณีตนิดนึงนะผมในขั้นตอนนี้พี่น้องนี่เห็นบ่พี่นี่ก็เจ็บไหนมันบ่ดีก็เล็มออกนะผมครับนี่ก็คือติดเบาเสร็จนะผมเป็นที่เรียบร้อยนะผมนี่ก็คือพร้อมแล้วนะผมรอติดตาม EP ต่อไปว่าสิขึ้นบ่ขึ้นสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาติดตามนะผม Let's go.